ผมก็ขอยกตัวอย่างมาแล้วกัน เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างเป็นพื้นฐานมากนะครับ นักเรียนมัธยมต้นเนี่ยก็น่าจะพอทำได้แหละนะอาจจะทำด้วยวิธีลัดอาจจะเร็วมากด้วยซ้ำเพราะว่านี่เป็นวงจรที่ถือว่าค่อนข้างพื้นฐานและมี resistor อย่างเดียวนะครับผม แต่เราก็ต้องเข้าใจบริบทก่อนว่าระบบเนี้ยมันเป็นระบบยังไง ซึ่งอะไรคือ input อะไรคือ output ผมกำหนดให้ supply เนี่ยมี input เป็น VI ซึ่ง VI เนี่ยเป็นอะไรก็ได้ อาจจะเป็นค่าคงที่หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะครับผม แต่ VI ตัวนี้เป็น control variables control variable ของเรามีอยู่ตัวเดียวก็คือ VI นะที่จริงมีหลายตัวได้ แต่ว่าในกรณีนี้ระบบเรามีอยู่ตัวเดียว เราก็มี VO ตรงนี้ก็เป็น V ย่อมาจาก V output นั่นเองก็คือผมอยากจะรู้ว่า output ของระบบอ่ะมันเป็นเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นระบบเนี่ยเราอาจจะมองในรูปแบบนี้ได้ก็คือมี แรงดันไฟฟ้า VI ที่ให้เข้ามา แล้วเราอยากจะรู้ว่า V out ตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็เป็น output ของระบบนั่นเอง โดยกำหนดให้ค่าคงที่ทั้งหลายเนี่ย R1 R2 R3 R4 เนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าคงที่หรือพารามิเตอร์นะครับผม ก็มี R1 R2 R3 และ R4 ที่เป็นพารามิเตอร์ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มอย่างไรดี บางคนก็เริ่มเลยการเอา resistor 2 อันเอามารวมกันใช่ไหมถ้ามันขนานกันก็รวมกันได้เสร็จมันจะกลายเป็นต่ออนุกรมแบบ 3 อัน แต่ผมจะไม่ทำวิธีแบบนั้น ผมจะทำเป็นวิธีที่เป็นระบบมากกว่า และอาจจะดูยุ่งยากมากกว่า แต่มันจะมีผลดีในอนาคตนะครับ วิธีแรกที่ผมจะทำก็คือกำหนดทุกอย่างให้มันรู้ว่า voltage ของแต่ละตัวเป็นเท่าไหร่นะครับ กระแสไฟฟ้าแต่ละที่ที่มันผ่านเนี่ยมันมีเท่าไหร่บ้าง ระดับที่ 1 ผมจะกำหนดกระแสไฟฟ้านะครับให้วิ่งผ่าน resistor ตัวที่ 1 กับตัวที่ 3 ผมจะตั้งชื่อมันว่า I1 แล้วกัน เพราะว่า <laughs> คิดชื่ออื่นไม่ออกเอาชื่อ I1 นะครับผม แต่ I1 ตรงนี้ก็คงจบแค่นี้แหละ ก็คือวิ่งผ่านแค่นี้นะครับ เพราะว่ามันไปเจอ node ตรงนี้แล้วมันก็จะต้องแตกออกไปเป็น 2 เส้นทางด้วยกันไอ้2เส้นทางเนี้ยผมก็ให้มันวิ่งลงมาแล้วกัน บางคนบอกว่าอยากจะให้มันวิ่งขึ้นได้ไหมก็ได้ แต่สำหรับผมในตอนนี้ก็คือให้มันวิ่งลงมานะครับเพราะมันวิ่งลงมา อันนึงเป็น I2 อันนึงเป็น I3 เอาแบบนี้ก่อนนะ ถามว่าเปลี่ยนทิศทางได้ไหมเปลี่ยนได้เลย ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนตอนนี้เลย แต่ว่าเครื่องหมายอาจจะต่างกับผมหลังจากนี้ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนเครื่องหมายของกระแสไฟฟ้าแปลว่า passive sign convention ก็ต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้นตรงนี้ passive sign convention ก็จะกลายเป็นบวกลบ อันนี้บวกลบ บวกลบ บวกลบ อันนี้ก็จะกลายเป็นบวกลบเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวขอเขียนเป็นบวกลบตรงนี้ แยกอีกทีแล้วก็เป็นบวกลบตรงนี้เป็น V out นะครับผม ไอ้บวกลบตรงนี้แสดงถึงว่ามี voltage ตกคร่อม เราอาจจะตั้งชื่อมันว่า V1 นะครับผม แต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยรู้เลยก็คือ voltage ที่ตกคร่อม resistor ถ้ามีกระแสไฟฟ้ามาเป็น I1 ตกคร่อม resistor ก็ควรเป็น R1 คูณกับ I1 ถูกไหมครับ เราก็สามารถเขียนแบบนี้ได้เลยนะตรงนี้ก็เป็น R3 คูณกับกระแสไฟฟ้าที่วิ่งผ่าน ตอนนี้ก็คือเป็น I1 เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ I3 นะ ตรงนี้เป็น I1 เพราะเรากำหนดให้ I1 วิ่งผ่านทั้ง resistor ตัวที่ 1 กับตัวที่ 3 นะครับ แต่การเขียนแบบนี้อาจจะทำให้มันรกนิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ถ้าเราเอาพวก voltage ต่างๆ มาเขียนอยู่ในสมการมันจะเป็นยังไง นะครับถ้าเรารู้แล้วว่าไอ้บวกลบแต่ละที่มันเป็นยังไงอันดับถัดมาเราก็สามารถที่จะใช้ KVL ได้เลย แล้วเราก็ต้องเลือก loop ด้วยว่าเราจะเอา voltage ใน loop ไหนมาบวกกัน loop แรกที่ผมคิดว่าน่าจะทำเนี่ยก็คือ loop ใหญ่อันนี้ เพราะมันโดนหลาย component มันโดนทั้งตัว power supply มันโดนทั้งตัว resistor ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 แล้วก็ตัวที่ 3 ใช่ไหมมันอาจจะไม่โดน resistor ตัวที่ 4 แต่เดี๋ยวค่อยไปจัดการทีหลังได้ อ่ะพอเราทำแบบนี้หลักการของ KVL บอกว่าอ่ะเราเจอลบเป็นลบ VI ก็คือเจอลบก่อนใช่ไหมไม่ใช่บวกใช่ไหมเจอลบก็เป็นลบ VI แล้วจากนั้นก็เจอบวกบวกด้วย R1 คูณกับ I1 แล้วก็บวกด้วย R3 คูณกับ I3 I1 ไม่ใช่ I3 แล้วก็บวกด้วยตัวนี้ใช่ไหมตรงนี้เป็นบวกใช่ไหมครับเพราะเจอบวกก่อนเนาะ ก็เป็น R2 คูณกับกระแสไฟฟ้าที่วิ่งผ่านก็คือ I2 และก็กลับมาที่ ground เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลายเป็น0อันนี้ก็คือ loop หนึ่งแล้วใช่ไหม เราก็เขียนได้มาเป็นสมการแบบนี้ พอทำถึงตรงนี้หลายคนอาจจะมีคำถามว่าผมทำเสร็จหรือยังเพราะผมรู้สึกว่าผมได้ใช้ทุกอย่างที่ผมเรียนมาทั้ง Ohm's Law แล้วก็ทั้ง KVL นู่นนี่นั่น แล้วได้ออกมาเป็นสมการที่ดูมีความสัมพันธ์แล้วดูน่าจะแก้เสร็จแล้ว แต่ปรากฏพอมาดูแต่ละตัวคือ R1 R2 R3 เนี่ยมันเป็นค่าคงที่อันนี้ไม่ต้องห่วง VI ก็เป็น control variable ไม่ต้องห่วง แปลว่าตัวแปรที่เหลือทั้งหมดเนี่ยก็เป็นตัว dependent variable คือตัวแปรตาม เพราะฉะนั้น dependent variable เนี่ยผมให้ตัวย่อเป็น dv แล้วกันเนาะไอตัว dependent variable ของเราเนี่ย มันก็คือตัวแปรที่เหลือก็คือ i 1กับ i 2แปลว่า i 1กับ i 2เนี่ยมันสุ่ม4สุ่ม5เป็นไม่ได้ ใช่ไหมคือถ้า vi กำหนดมาให้เป็นอะไร i 1กับ i 2นี่ก็สุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้ มันก็ต้องเป็นไปตามค่า resistor อะไรที่มันต้องเป็น ดังนั้นพอมาดูสมการเนี่ยเราจะสังเกตว่าเรามี dependent variable อยู่ 2 ตัว แต่ว่า number of equation หรือจำนวนของสมการเรามีอยู่แค่ 1 สมการเท่านั้น ถ้ามี 2 ตัวแปรแล้วมี 1 สมการ ระบบมันก็ยังไม่ครบ แปลว่าเราก็ต้องหาต่อไป ดูจากภาพเราก็รู้เพราะเราหา loop แค่อันเดียว เรายังไม่ได้พูดถึง resistor ตัวที่ 4 เลย แน่นอนละระบบเนี่ยยังโมเดลหรือจำลองไม่ครบ เพราะฉะนั้นลำดับถัดไปที่ผมจะทำก็คือใช้ KVL ในการหา loop อีก loop หนึ่งเอา loop นี้แล้วกัน loop เล็กนะ ตะกี้เอา loop ใหญ่ไปแล้วทำไมต้องทำ loop นี้เพราะว่าไอตัว resistor ตัวที่ 4 ยังไม่ได้เลือกเลย ยังไม่ได้อยู่ในสมการเลย แล้วก็เอามาใส่ซะนะเราจะสังเกตจาก loop ตรงนี้มันถ้าวิ่งไปตามทางเนี่ยมันจะเจอเครื่องหมายลบก่อนใช่ไหมของไอตัว resistor ตัวนี้ เครื่องหมายลบตัวเนี้ยมันก็เอาไปใส่ตรงนี้ได้เขียนเป็นลบ R2 คูณกับ กระแสไฟฟ้า I2 นะแล้วไปเครื่องหมายตรงนี้พอมาถึงตรงนี้ก็กลายเป็นบวก เพราะว่าเราเขียนเครื่องหมาย passive sign convention แล้วว่าถ้ากระแสไฟฟ้า I3 มันวิ่งผ่านตรงเนี้ยมันจะต้องเจอบวกก่อนหรือเจอลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นบวก แล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็น R4 คูณกับ I3 ที่เรากำหนดมาให้ แล้วจากนั้นมันก็กลับมาที่ ground เหมือนเดิม ซึ่ง ground เหมือนเดิมกลับไปอ้าวที่เดิมแล้วนี่หว่า เพราะฉะนั้นมันก็ครบ loop แล้วก็จับเท่ากับ0ซะ ก็เราก็ถามตัวเองอีกว่าผมหาเสร็จหมดหรือยังนี่คือสมการโมเดลที่อาจจะไม่ต้องแก้ต่อนะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นโมเดลแล้ว เราได้ R4 มาแล้ว เพราะว่า R4 เป็นพารามิเตอร์ที่อยู่ในนี้ เพราะว่าก็น่าเหมือนจะครบแล้วมี R1 ไอ R1 R2 R3 R4 แต่พวกนั้นเป็นแค่พารามิเตอร์เฉยๆ เป็นค่าคงที่ ที่สำคัญก็คือเรื่องของ dependent variable ใช่แหละคือตัวแปรตาม ตอนนี้ตัวแปรตามเราเพิ่มขึ้นมาอันหนึ่งคือ I3 แต่สมการเรา มีอยู่แค่ 2 สมการ เหมือนกำลังไล่ๆกัน พอได้สมการใหม่ขึ้นมาอันนึง ปรากฏตัวแปรเพิ่มเอาซวยแล้ว แปลว่ายังไม่ครบนะเพราะฉะนั้นเอาสมการนี้ไป simulate หรือไปแก้ในคอมเนี่ยมันก็ยังหาไม่ครบ ยังไม่รู้เลยว่าจะแก้ได้ไหมใช่ไหมครับ เพราะว่าสมการมีไม่พอ เราก็ต้องหาสมการเพิ่ม เราจะทำยังไงได้เพื่อให้ได้สมการอันถัดมา บางคนอาจจะใช้ KVL กับ loop ใหญ่ บางคนทำผิดอย่างนี้เลยนะ ก็คือใช้ KVL กับ loop ใหญ่ ซึ่งมันจะได้สมการหน้าตาเหมือนกับโอ้โหมีหมดเลย แต่ที่จริงแล้วมันคือเป็นสมการที่ 1 บวกกับสมการที่ 2 มันจะได้ loop ใหญ่ เพราะว่านึกสภาพเหมือนกับเอา loop 2 อันมาต่อกันไอ้เทอมที่เป็น R2 I2 เนี่ยจะตัดกับ R2 I2 ตรงนี้ สรุปมันก็คือสมการ 1 กับบวกกับสมการ 2 กลายเป็นว่าไม่ได้ข้อมูลอะไรใหม่เพิ่ม เพราะฉะนั้นเราใช้ KVL มันหมดมุกแล้วอะ่ะมัน loop มันครบหมดแล้วใช่ไหมเราทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช้ KVL ก็ต้องใช้เพื่อนของมันก็คือ KCL KCL เนี่ยเราก็ต้องเลือกจุดที่กระแสไฟฟ้าเนี่ย ที่เราไม่รู้เนี่ยผ่านมากที่สุดใช่ไหมตอนนี้เราไม่รู้ I เราไม่รู้ I 2 I 1 I 3เราไม่รู้ 3 ตัวนี้ แล้วเราก็สังเกตว่า I 1เนี่ยมันผ่านตรงมันมาเจอจุดนี้ I 2ก็มาจากจุดนี้ I 3ก็มาจากจุดนี้ งั้น node ตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่ควรทำ KCL เพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้า I 1วิ่งเข้าไปก็เป็นบวก ส่วนกระแสไฟฟ้า I 2วิ่งออกมาเป็นลบ และกระแสไฟฟ้า I 3วิ่งออกมาก็เป็นลบ ทั้งหมดมีแค่นี้ เพราะฉะนั้นรวมกันเท่ากับ0เราได้แล้ว เราได้สมการเพิ่มมาเป็นสมการที่ 3 แต่ dependent variable ของเรามีแค่ 3 ตัว นะครับ เพราะฉะนั้น 3 ตัวกับ 3 สมการเยี่ยมเลย สามารถแก้หาได้นะครับผม หลายคนคิดว่าจะทำเสร็จแล้ว แต่อย่าประมาทนะครับ ระบบเนี่ยคือมันมี input มันก็ต้องมี output เราแก้หา i 1 i 2 i 3ได้แล้ว v out เราเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสมการสุดท้ายที่ควรจะมีเนี่ยก็คือสมการของ v out แล้วหลายคนชอบลืมนะครับแบบแก้วงจรเสร็จแล้วไงต่อ เอ้าก็ต้องดูด้วยสิ output ของระบบคืออะไร output ของระบบเราเนี่ยก็คือ voltage ที่ตกคร่อมนะครับ ก็คือ R4 คูณกับ I3 นั่นเอง แล้วบางคนก็บอกว่าอ้าวผมได้มา 4 สมการแล้วนี่ ยีมันก็เกินหรือเปล่า มันไม่เกิน เพราะว่า V out ของเราครับคือ VO ตัวนี้นะครับ ก็คือ dependent variable อีกตัวหนึ่ง กลายเป็นว่าเรามีทั้งหมด 4 dependent variable แล้วก็ 4 สมการ แก้ได้แล้ว แก้ได้ไม่พอ แก้หา output ได้ด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะแก้ได้โดยการใช้ matrix หรือจะคำนวณมือนะครับ หรือว่าจะใส่เข้าไปในโปรแกรมเป็นคอมพิวเตอร์ ก็สามารถหาได้เหมือนกันนะ แต่ว่าในเชิงของการคำนวณหาโมเดลแค่นี้ถือว่าพอแล้ว นี่คือความสัมพันธ์ที่เราหาครบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวของผมเองเนี่ยแล้วตรวจงานนักศึกษาแล้วนักศึกษาหาได้แบบขนาดเนี้ยนี่ก็คือหาครบแล้วนะ แล้วจะเอาไปแก้อะไรต่อนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าหาสมการไม่ครบนะครับในรูปแบบนี้ก็ถือว่ายังทำไม่เสร็จ ดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนอยู่ในรูปของสมการเชิงอนุพันธ์ หรือใช้เครื่องมืออะไรเกี่ยวกับสมการเชิงอนุพันธ์ในการแก้ระบบนี้นะครับผม จริงๆแล้วเราสามารถใช้เมทริกซ์แก้ออกมา แล้วก็หาค่าของตัวแปรแต่ละตัวได้เลยนะครับ เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะ แต่ว่าผมสามารถใช้เป็นเมทริกซ์แล้วผมก็แยกออกมาอยู่ในรูปของตัวแปรที่เป็น dependent variables ก่อน เรารู้ว่ามี dependent variable ทั้งหมดเนี่ย เอาเป็น 3 ตัวหลักๆ แล้วกันก็คือ i 1 i 2แล้วก็ i 3นะครับ ส่วน v out เนี่ยผมเอาไว้เป็นสมการต่างหากนะ คราวนี้ผมสามารถเขียนอยู่ในรูปของเมทริกซ์ แบบนี้เท่ากับ เวกเตอร์อีกฝั่งหนึ่งได้ ก็คือการแปลงสมการเชิงเส้นให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์อันนี้อาจจะคุ้นเคยในตอนเรียนม.ปลายนะแต่อาจจะหลงลืมกันไปแล้ว เราก็ดูว่าถ้าเราสามารถแก้ได้เนี่ยเราจะแก้ยังไงได้บ้างให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์แปลว่าอะไรก็ตามที่คูณอยู่กับ i 1กับ i 2กับ i 3เนี่ยควรจะไว้อยู่ฝั่งเดียวกัน แต่อะไรที่ไม่ได้คูณอยู่กับ i 1 i 2 i 3เนี่ยเอาไปไว้อีกฝั่งหนึ่งซะ ยกตัวอย่างเช่น vi ตัวเนี้ยเอาย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะเพราะว่า vi ตัวเนี้ยไม่ได้คูณกับ i 1 i 2หรือ i 3เลย vi ตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวแปรควบคุมที่แยกมาต่างหาก นะผมจะลบตรงนี้ออก แล้วย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง เราจะมีสมการทั้งหมด 3 บรรทัดด้วยกัน เพราะฉะนั้นผมก็จะได้ออกมาเป็น 3 บรรทัดตรงนี้ 3 บรรทัด แล้วฝั่งขวามือก็จะเป็น 3 บรรทัดเหมือนกัน แล้วจะมีฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือ ซึ่งฝั่งขวามือเราเห็นแล้วมันคือ vi 0 แล้วก็0นะที่เราเห็นมา ส่วนตัวนี้ก็คือเราจะดูว่าสัมประสิทธิ์ด้านหน้าตัว i 1 i 2 i 3ของแต่ละบรรทัดมีอะไรบ้าง ทีนี้สัมประสิทธิ์ด้านหน้า i 1เนี่ยมี r 1แล้วก็มี r 3ที่บวกกันก็ได้เป็น r 1บวกกับ r 3สัมประสิทธิ์ด้านหน้า i 2มี r 2อยู่ตัวเดียว และสัมประสิทธิ์ด้านหน้า i 3ก็คือ 0 เพราะไม่มี r 3ต้องใส่นะครับ ไม่ใส่ไม่ได้นะ ต้องใส่เป็น 0 ถึงแม้ว่าไม่มีก็ต้องใส่เป็น 0 ทีนี้บรรทัดถัดมาเนี่ยสัมประสิทธิ์ด้านหน้า i 1จะไม่มี เพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่เป็น 0 แต่สัมประสิทธิ์ด้านหน้า i 2เป็น r 2แล้วก็สัมประสิทธิ์ด้านหน้า i 3เป็น r 4นะครับ และสุดท้ายเลยก็คือบรรทัดที่เป็น KCL ก็คือสัมประสิทธิ์ด้านหน้า i 1คือ 1 สัมประสิทธิ์ด้านหน้า i 2คือลบ1และสัมประสิทธิ์ด้านหน้า i 3คือลบ1เราก็จะได้เมทริกซ์ตัวนี้มา ซึ่งเป็นเมทริกซ์ของค่าคงที่ R1 R2 และ R3 เป็นค่าคงที่หมดเลย R4 ก็ค่าคงที่ที่เหลือค่าคงที่หมดเลย เราก็สามารถเอาเมทริกซ์เนี่ยไป inverse อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็หา I1 I2 I3 ได้เลยในโปรแกรมทีเดียวนะครับไม่ต้องนั่งแก้มือนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะต้องใช้คอมพิวเตอร์แก้นิดนึงนะ เราก็อาจจะใช้ Python แก้ก็ได้ หรือว่าจะเขียนใน MATLAB หรือแม้กระทั่งใน Wolfram Alpha ก็แก้ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น I1 I2 I3 เนี่ยก็แก้ได้ ถ้าเราได้ VI มานะเพราะฉะนั้นผมขอเขียนโมเดลว่า I1 I2 I3 สามารถแก้ได้จากการทำ inverse ของ matrix เนี่ยคูณกับ vi 0 0 แล้วตรงนี้ก็เป็น r1 บวก r3 r2 0 นะครับ ก็ที่เหลือก็เหมือนกัน แล้วผมก็ขี้เกียจเขียนนะหา inverse ของ matrix 3คูณ3ด้วยมันไม่จำเป็นในกรณีนี้นะครับผม แล้วไงต่อถ้าเราหา i1 i2 i3 ได้ เรารู้นี่ครับว่า output ของเราจะต้องเท่ากับ r4 คูณกับ i3 ดังนั้นสิ่งที่ผมจะเขียนเพิ่มก็คือผมจะเขียนอย่างนี้ ถ้าเรารู้ว่า i1 i2 i3 เท่ากับ inverse matrix คูณกับเวกเตอร์ตัวนี้ใช่ผมก็เอาเวกเตอร์แนวนอนที่เป็น 0 0 กับ 1 คูณอย่างนี้ อันนี้ผมก็จะคูณ 0 0 กับ 1 ผมคูณทั้งสองฝั่งด้วยกัน แปลว่าสิ่งที่ผมได้ออกมาคือผมจะได้ i 3มาตัวเดียว ถูกไหมครับ แล้วนอกจากนี้แทนที่จะเป็น i 3ตัวเดียวเนี่ยผมเอาไปคูณ r 4ด้วย เพราะฉะนั้นแทนที่จะเขียน 1 ตรงนี้ผมเป็น r 4ตรงนี้ นี่เป็น r 4และทั้งหมดนี้ก็จะเท่ากับ v out นะครับผมเราจะสังเกตเห็นว่าอีกตัว v out เนี่ยมันก็คือเหมือนกับเป็น matrix อะไรคูณกัน แล้วก็มี vi ที่เป็น input เข้ามานะครับ มันไม่มีตัวอนุพันธ์หรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเลย เพราะว่ามันเป็นตัว static system นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่โชว์ให้ดูว่าเวลาคำนวณคำนวณยังไง บางคนก็บอกว่าเอ้ยผมสามารถยุบธรรมดาก็ได้ไม่เห็นจะต้องทำเป็นสมการเยอะแยะขนาดนี้เลย แล้วสุดท้ายคำตอบก็ออกมาหน้าตาเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูครับว่าเราจะใช้หลักการในการทำเหมือนเดิมหมดเลย เพียงแต่เราจะได้สมการออกมาในรูปแบบที่เปลี่ยนไป เพราะว่าวงจรของเรามีหน้าตาที่เปลี่ยนไปครับผม